เพื่อนๆรู้ไหมพระมหาราชวังของไทยติด1ใน3พระราชวังและปราสาทที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในโลก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชบาด้วยนะคะ CNN นั้นได้จัดอันดับพระราชวังและปราสาทที่มีนักท่องเที่ยวเยี่ยมชมมากที่สุดในโลกก่อนโควิดนะคะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากๆ เพราะพระมหาราชวังของไทยนั้นติดอันดับที่ 3 ในการจัดอันดับด้วย แล้วอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 10 นั้นมีที่ไหนกันบ้าง ตามชบาไปชมกันค่ะ อันดับแรก Forbidden City หรือพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน มีผู้เข้าชมมากถึง 15.34 ล้านคนต่อปี พระราชวังต้องห้ามนั้นโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมยุคทองของจีนเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของชีวิตคนจีนในยุคก่อนๆ อันดับที่ 2 นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ Louvre กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสอดีตพระราชวังที่ประทับของกษัตริย์ฝรั่งเศส พระเจ้าฟิลิปที่ 2 ในศตวรรษที่ 12 มีผู้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นี้ถึง 9.33 ล้านคนต่อปี ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดหมายในการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ และอันดับที่ 3 Grand Palace หรือพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพประเทศไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ มีผู้เข้าเยี่ยมชมทั้งหมด 8 ล้านคนต่อปี และยังเป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆของไทยอีกด้วย อันดับที่ 4 พระราชวัง Versailles ประเทศฝรั่งเศส มีผู้เข้าชม 7.5 ล้านคนต่อปี พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 สร้างพระราชวังแห่งนี้ในช่วงปีคริสตศักราช 1600 ซึ่งสร้างความอิจฉาให้กับทุกราชวงศ์ในยุโรปขนาดนั้นเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 5 พระราชวังโทคาปี เมืองอิสตันบูล ที่ประเทศตุรกี มีผู้เข้าชม 3.33 ล้านคนต่อปี พระราชวังแห่งนี้ตกแต่งสวยงามด้วยกระจกสีทองและสีน้ำเงิน ประดับประดาไปทั้งพระราชวัง นอกจากนี้ยังมีแผ่นกระเบื้องสวยงามจากศตวรรษที่ 16 อีกด้วย อันดับที่ 6 The Winter Palace พระราชวังฤดูหนาว เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย พระเจ้านิโคลัสที่ 1 แห่งราชวงศ์รัสเซียทรงสร้างพระราชวังแห่งนี้ขึ้นตลอดแนวแม่น้ำเนวาในช่วงปี 1762 ถึง 1917 ที่นี่มีผู้เข้าชม 3.3 ล้านคนต่อปี และในปัจจุบันที่นี่ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิเทจ มีการเก็บรวบรวมงานศิลปะของศิลปินหลายคน เช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี เป็นต้น อันดับที่ 7 Tower of London หรือหอคอยแห่งลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีผู้เข้าชม 2.89 ล้านคนต่อปี ป้อมปราการยุคกลางที่ตั้งตระหง่านริมแม่น้ำเทมส์นี้ ส่วนที่เก่าแก่ที่สุดคือ White Tower ซึ่งสร้างในศตวรรษที่ 12 เป็นความภาคภูมิใจของชาวอังกฤษมาช้านาน อันดับที่ 8 พระราชวังเชินบรุนแห่งกรุงเวียนนา ออสเตรีย มีผู้เข้าชม 2.87 ล้านคนต่อปี ที่สำคัญพระราชวังแห่งนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกด้วย จุดเด่นของพระราชวังแห่งนี้คือ ตัวอาคารใหญ่โตสไตล์โลโคโคที่มีสีเหลืองอร่ามสะดุดตา ประกอบด้วยห้องทั้งหมด 1,441 ห้อง อดีตนั้นเคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮัมบูร์ก โดยพระเจ้าโยเซฟที่ 1 เป็นผู้ดำริในการสร้างพระราชวังแห่งนี้ขึ้นค่ะ อันดับที่ 9 Alhambra y Generalife ประเทศสเปน มีผู้เข้าชม 2.3 ล้านคนต่อปี พระราชวังแห่งนี้นั้นตั้งอยู่บนยอดเขามากว่าศตวรรษ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างยุคกลางของยุโรป และสถาปัตยกรรมแบบอิสลาม และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 10 พระราชวังซูริก จังหวัดโอกินาวา ประเทศญี่ปุ่น มีผู้เข้าชม 1.75 ล้านคนต่อปี ที่นี่เป็นพระที่นั่งของกษัตริย์แห่งญี่ปุ่น ยาวนานถึง 400 ปีอีกด้วย
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ